สวัสดีครับพบกับผมเช่นเดิมนะครับ ผมนายธนกรจาริธรรม ตอนนี้ก็อยู่ใน อี พี ที่สามแล้วครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการฝึกแบบ Coordination Training with Ball นะครับ การฝึก Coordination คือการฝึกให้ระบบกล้ามเนื้อและระบบประสาทมีความสัมพันธ์กัน และให้มีความสามารถในการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น และเป็นลำดับขั้นตอนนะครับ จะเป็นยังไงไปเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
Let's go. เออนั่นแหละ เอารองเท้ามา อ่ะผมนึกว่ากลับมา เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เด็กมองรู้
อ๋อ
มีคนคนเรียก
รู้แล้วไม่เกี่ยวหรอก มึงรอดูคันต่อไปอ่ะ
และตอนนี้ก็ได้ทำการฝึก Coordination จบแล้วนะครับ ประโยชน์ของ Coordination ก็คือสามารถทำให้ระบบประสาทสั่งใช้งานของระบบร่างกายนะครับ ได้อย่างราบเรียบ และสัมพันธ์กันได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาดูสามารถทำตามได้ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ